มากินข้าวต้มมัดด้วยกันนะคะ ฝีมือยายเองค่ะ อยากกินอะไรก็ต้องทำเองนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ มากินด้วยกันเร็ว เดี๋ยวหมดนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายอยากกินข้าวต้มมัดนะคะ ยายก็แช่ข้าวเหนียวไว้เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถั่วดำนะคะ แช่แล้วนะคะ แล้วก็ได้กล้วยไข่หามๆมานะคะ ก็เลยนึกอยากกิน ข้าวต้มมัด วันนี้จะทำข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ใช้กะทิกระป๋องค่ะ ใช้กะทิกระป๋อง แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวยายจะล้างข้าวเหนียวให้สะอาดก่อน แล้วก็จะนำไปผัดนะคะ ยายก็ล้างข้าวเหนียวสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะไปเคี่ยวกะทิ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ของยายจะทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือถั่วดำรวมลงไปเลยค่ะ เอาไปผัดด้วยกันนะคะ ไปปรุงรสทีเดียวเลยค่ะ ไม่แยกแยะนะคะ ตอนนี้ยายก็ตั้งกระทะแล้วนะคะ ยายก็จะใส่กะทิลงไปก่อนเลยค่ะ เพื่อความมันนะคะ ยายจะใช้ทั้งกระป๋องเลยนะคะ ยายก็จะคนกะทิก่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จะมันไหมเนาะ คิดว่ามันอะเพราะว่า ข้าวเหนียว พอแช่แล้วมันขึ้นเนาะ เดี๋ยวยายไปเอาไมกระป๋องดีกว่านะคะ ยายตัดสินใจใส่อีก คิดว่าจะเอาแต่หัวมันนะคะ สัก ครึ่งกระป๋อง ที่เหลือจะเอาไปแช่ไอ้นี่แช่แข็งไว้นะคะ ข้างล่างก็ข้นเนาะ ที่เหลือจะไปแช่แข็งไว้ ไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้ กระป๋องครึ่ง กลัวจะไม่มัน ไหนๆทำกินทั้งทีก็ทำให้มันมันนะคะ ทำให้เข้มข้นให้สะใจที่เราอยากนะคะ วันนี้ก็ตอบจดหมายไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ หลังจากยายทำคลิป ยายก็สลบอีกแล้วค่ะ เหมือนเดิม จานก็ไม่ได้ล้าง แต่พอตื่นขึ้นมาตอนประมาณตี 3ก็ตอบจดหมายเพื่อนๆต่อค่ะ และตอนนี้มาทำคลิปอีกเครื่องนึงดูไลฟ์สดน้อง ลืมไปแล้ว กำลังเปิดอยู่ค่ะเปิดทิ้งไว้นะคะ เราก็เอาเวลามาทำอย่างอื่นก็อย่างที่ยายบอกละค่ะเวลายายทำคลิปยายก็จะเปิดไลฟ์สดคนอื่นทิ้งไว้หรือว่าย้อนหลังให้เขานะคะ ตอนนี้ยายก็จะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยนะคะ เยอะนะคะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยจะหมดไหมเนี่ย จะเก็บไว้นึ่งดีไหม เอางี้ดีกว่า เหลือไว้หน่อยเอาไว้นึ่งเนาะ เยอะเกินอะคิดว่า แต่คิดว่ายายกินหมด จะได้เอาไปกินที่ทำงานด้วยหิว เราก็จะได้มีกิน เพราะเรากินอาหารของที่นี่ไม่ได้บางทีก็กินที่ทำงานค่ะ พวก มันฝรั่งบดอะไรประมาณนั้น พวกอาหารที่เขาทำเป็นเนื้อจะไม่ค่อยกินค่ะเพราะว่าเขาใส่เครื่องปรุงที่ยายแพ้นะคะ ตอนนี้ยายก็จะผัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอกะทิเริ่มแห้งแล้วนะคะ ยายก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ตามส่วนที่เราชอบเลยนะคะ เข้มข้นยังไงก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เค็มนิดๆของยายนะคะ แล้วก็หวานค่ะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ก็ตามส่วนที่ทุกคนชอบนะคะ ยายไม่มีสูตรนะคะยายทำตามใจยายเอง หวานมันเข้มข้นค่ะ อันนี้คือสูตรยายนะคะ ยายก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะคะ บางท่านเขาก็จะเคี่ยวกะทิแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลย แต่ยายมาใส่ทีหลัง เพราะยายจะให้ข้าวเหนียวเขา ไม่แข็งนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลไปเลยเนี่ยข้าวเหนียวก็จะแข็ง ทีนี้เราก็ได้ข้าวเหนียวผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นแล้วก็จะแห้งค่ะ แล้วยายก็จะพอมันเย็นแล้วยายจะไปห่อนะคะ ติดก้นน่ากินจังกระทะลูกนี้ก็เป็นกระทะติดก้น ยายก็ได้ข้าวต้มผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูชิมรสชาติแป๊บหนึ่ง ใช้ได้ค่ะ มันหวาน ข้าวเหนียวก็อร่อย กรุบ ได้อย่างที่ยายอยากได้ เดี๋ยวยายจะไปห่อค่ะ รอให้เย็นแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอข้าวเหนียวเย็นนะคะ ยายก็จะมาผ่ากล้วยค่ะ มีดเล็กยายไปไหนเนาะอันนี้ใหญ่เกิน มีดเล็กเยอะค่ะแต่มันเลือกไม่ถูกนะคะการใช้มีด บางอันมันก็คมไป ก็นี้ก็ ถ้ายายอยากได้กล้วยน้ำว้านะคะยายต้องไป เอเชียช็อปนะคะ ยายก็เลยต้องมา ใช้กล้วยไข่แทนค่ะ เขายาวนะคะยายก็จะหั่นให้สั้นลงเพราะยายไม่ ประหยัดค่ะเผื่อข้าวกล้วยไม่พอกับข้าวเหนียว ยายอยากจะทำน้อยเดียวแต่การแช่ข้าวเหนียวมือหนักไปหน่อยหรือไงยายก็ไม่รู้มันขึ้นนะคะ อร่อยนะคะยายเคยทำกินนะคะ ยายก็ยังมาเตรียมกล้วยไว้นะคะ นี่แหละค่ะเราอยู่ที่ประเทศนอก อยากกินอะไรก็ต้องทำเองซื้อกินก็ได้ค่ะแต่เขาแช่แข็งมานะคะ สดๆก็คงจะมีอ่ะคือคนไทยที่นี่เขาอาจจะไปทำวางขายตามร้านเอเชียนะคะแต่เราไม่ได้อยู่ใกล้ในเอเชียนะคะเราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใหญ่เราอยู่บ้านนอกอยู่ชนบท เพราะฉะนั้นเราก็เวลาจะไปกินแต่ละทีมันก็ต้องเกือบ50 กิโลเนี่ย ไปกลับก็100 กิโลเมื่อพอดีหายากทำกินดีกว่า น้ำมันตอนนี้ก็แพงนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะต่อไปยายจะเช็ดใบตองค่ะ ใบตองนี่เป็นใบตองที่สวนค่ะใบไม่ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นยายต้อง รู้จักวิธีห่อนะคะ คือทำห่อเล็กหรือว่าผสมใบนะคะ อันนี้ไปลนไฟนะคะเขาก็เลยมีสีดำๆออกมา เพราะแดดไม่มีแล้วค่ะที่นี่ คลิปแต่ละคลิปยายก็จะเป็นคลิปที่ทำทิ้งไว้ค่ะบางวันนี้ไม่ได้ออกเลยนะคะนอกจากเป็นคลิปพูดนะคะคลิปพูดถ้ากินแล้วพูดด้วยก็ยังไม่ได้ออกเลยค่ะแต่ถ้าเป็นคลิปคุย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 ณปัจจุบันเนี่ยออกเลยนะคะ ก็ ทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ เผื่อเราจะมีโอกาส ได้รายได้เยอะๆ นะคะ ถึงจะผ่านแล้วเราก็ต้องทำให้ได้เยอะๆถึงจะได้เงินนะคะ อย่าคิดว่าผ่านแล้วเราจะได้เงินนะคะทุกอย่างจะสะสมเอาไว้พอเราได้ครบ100 เหรียญแล้วเขาถึงจะมาให้เรานะคะ ส่วนที่คนเก็บ10 เหรียญก็อย่าท้อนะคะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ยายเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆค่ะได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแต่มันได้เราก็จงเอาเหมือนเดิมค่ะสเต็ปยาย ถามว่าหวังไหมหวังแต่ในเมื่อความหวังเรามันไม่ได้สมหวังเราก็ อย่าไปหวังมากเดี๋ยวเราจะเสียใจนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายจบเลยดีกว่าตอนห่อนะคะ ตอนนี้ยายก็จะเริ่มลองห่อดูนะคะ อันนี้เป็นใบตองที่ยายแช่ตู้เย็นไว้นะคะ รอบแล้วทำห่อหมกนะคะ ยายก็จะเลือกใบใหญ่ๆนะคะเอามานะคะ แล้วก็ใช้ใบเล็กผสมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีใบตองใหญ่นะคะเราต้องรู้จักทำนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าห่อยังไง <laughs> วันนี้ยายจะต้องทำเป็นห่อเล็กนะคะ เพราะห่อใหญ่รู้สึกว่าใบตองจะไม่ใหญ่พอนะคะ ชิมอีกหน่อยที่อร่อยไหม อร่อย อร่อยค่ะ ทำเป็นห่อเล็กๆก็แล้วกัน เพราะใบตองเราไม่ใหญ่พอ นะคะ ลืมไปแล้วเหมือนกันค่ะ ว่าจะห่อยังไง เดี๋ยววางกล้วยยังไงเนาะ ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แค่ทำกินนะคะ อย่าดราม่านะคะ อันนี้คือยายูนะคะ ก็พับหัวตรงนี้ซะ ได้ห่อเล็กมากเลยอะ ข้าวเหนียวก็เยอะๆ ดูสิ ล้นเลย ต้องค่อยๆทำ นี่ อย่าแตกนะ อย่าแตก ต้องใส่ข้าวเหนียวน้อยกว่านี้ เพราะว่าใบตองเล็กมาก ดูสิ มันจะไม่ได้เต็ม นี่ค่ะ อันนี้คือ <laughs> ข้าวต้มยายนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายทำเสร็จเลยดีกว่าค่ะ อายค่ะ พอยายได้คู่แล้วนะคะ ยายก็ต้องรีบมัดเลยค่ะ ยายก็จะใช้ยางเลยนะคะ ก็ ใช้ยางไว้อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรัดเขาแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้ารัดแน่นมากอาจจะแตกได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเต่งขึ้นมาอีกนะคะ คือยายไม่ได้ห่อเป็นอาชีพอะค่ะ ถามว่าทำเป็นไหมทำเป็นค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ห่อบ่อยๆ เราก็เลยจะไม่ค่อยคล่องแคล่วนะคะ สมัยก่อนยายจะห่อไปทำบุญบ่อยๆนะคะ ช่วงทำบุญ ข้าวต้มมัดนะคะ ที่มีนางฟ้าออกพรรษาหรือเข้าพรรษายายจำไม่ได้แล้ว เทศกาลตอนนี้ลืมหมดแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะข้าวต้มมัดยาย ยายก็จะได้อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นใบตองที่เล็กนะคะ จะได้อย่างนี้ ใบตองที่ ไม่ค่อยใหญ่มาก เราต้องผสมผสานกันนะคะ ต้องรู้จักวิธีห่อค่ะ ตอนนี้ยายก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ยายจะนำไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะฝีมือยาย ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ <laughs> ไม่สวยแต่เร้าใจนะจ๊ะ